เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นการไกด์นะครับพระสำหรับสายฟาร์ม monster ปกตินั่นเองนะครับผมเคยเป็นไหมฮะบางทีนะครับเราเล่นพระเนี่ยเวลาล่าบอสเวลาลงดันเวลา เค วี เอ็ม เนี่ยเพื่อนๆก็ถามหาตลอดนะครับแต่เวลาฟาร์มเนี่ยไม่มีใครถามหาเราเลยครับบางทีไป join ตี้ public ก็โดนเตะซะด้วยนะเพราะว่าพระเนี่ยดูแบบทำ damage ต่อ monster ปกติไม่ได้คือจะเก่งก็เก่งแต่แค่กับ Undead หรือ Demon นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้นะครับเราก็จะต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะทำไมเราถึงต้องฟาร์ม monster ปกตินะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่ะจริงๆมันก็มี skill ที่ฟาร์มพวกซอมบงซอมบี้อะไรได้อยู่แล้วทำไมจะต้องมาฟาร์มมอนปกตินะครับก็อย่างที่ทราบครับบางที priest เนี่ยก็มีการ์ดมอนปกติที่เราต้องใช้เยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการ์ดวัวนะครับการ์ดเงือกนะครับการ์ดบิ๊กฟุตอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ monster ที่เราถนัดเลยนะครับแล้วเราจะไปฟาร์มยังไงเราจะไปสู้กับคนอื่นยังไงนะครับก็แนะนำเป็นสายโจมตีนะครับผมอ่าสายที่ผมกำลังจะแนะนำเป็นสายโจมตีปกตินั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู status อะไรของผมกันก่อนเลยนะครับ status ที่ผมจะลงเนี่ยผมจะลงค่า int เต็มเลยนะครับผมเพื่อให้ได้ M Attack M Attack ก็จะได้ damage ด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะลง AGI นั่นเองนะครับทำไมถึงลง AGI นะครับเพราะว่า AGI เนี่ยมันจะเพิ่มค่า Attack Speed ให้เรานั่นเองนะครับผมสายนี้เราจะเน้นค่า Attack Speed เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ status ที่ผมจะลงนะครับทีนี้มาดู skill กันนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนสงสัยนะครับ skill เนี่ยจริงๆสายนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะก็หลักๆจะมีคลาสแรกนะครับ Blessing Increase Agility นะครับนะเพราะว่าตัวนี้ก็เพิ่ม AGI ด้วยนะครับก็ทำให้ตีเร็วขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี Signum อัพเต็มนะครับแล้วก็มี Holy Light อัพเต็มนะครับผมอ่าแล้วก็ Kyrie อ่าอัพเต็มก็ไว้ก็ได้ครับผมเพราะว่าแต้มมันเหลืออยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเป็นคลาส Priest เนี่ยก็จะอัพ Holy Booster เต็มนะครับอ่า Gloria เต็มนะครับ Magnificat เต็มนะครับผมอ่าที่เหลือเนี่ยอ่าแล้วแต่เราครับแล้วแต่เราจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับผมจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับเพราะว่าแต้มมันเหลืออยู่แล้วนะครับส่วนอ่า High Priest เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ skill มีแค่นี้จริงๆนะครับมีแค่นี้เลยนะครับแต้มผมยังเหลือตั้งสิบสองแต้มนะครับผมอ่ะแล้วก็ให้สังเกตนิดนึงครับว่าอ่ะพวก Signum หรือ Holy Light ของผมเนี่ยก็คือ cooldown แปรผันเนี่ยมันสิบห้าวิแต่เราลดได้แค่ แปดจุด สี่ วิ เพราะว่าผมจะเล่นเป็นสายที่ไม่มี haste มากนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับโดนลดไป แปดจุดสี่ ลดไปแค่ แปดจุดสี่ เนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดู auto skill นิดนึงนะครับ auto skill หลักๆเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Holy Light นะครับ Signum นะครับแล้วก็ตัว buff นะครับตัว buff เนี่ยผมจะใส่เป็น Blessing Magnificat แล้วก็ Gloria สาม skill นะครับผมแล้วก็อ่า Kyrie ในบางโอกาสนะครับถ้าเกิดเราไปฟาร์มมอนที่มันโหดกว่าเรา มันลุมเรา มันตีเราแรงอะไรเงี้ยก็ใส่ไว้ได้ แต่ถ้าเรายิงไหวนะครับ ก็ตัดไคลี่ไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียจังหวะนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ เปิดโจมตีอัตโนมัติต้องเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ทีนี้เราได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองยิงกันนิดนึงแล้วกันนะ สมมุติว่าบางทีเราก็อยากแบบ ฟาร์มวัวนะครับ เพราะว่า เอ้ย การ์ดแม่ง M Attack หก เราอยากเอาการ์ดวัวไปซับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็จะทำนองประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ อ่ะ buff เสร็จแล้วก็วิ่งไป Signum ครับ แล้วก็ตีรัวๆแบบนี้ อ่ะ มันก็จะตีเร็วนะครับ มันจะตีเร็วนะ อันนี้อาจจะติด stun นะฮะ เพราะไม่ได้ใส่เงือกมานะครับผม อ่ะ มันก็จะตีเร็วแบบนี้ครับ อ่ะ บางทีเราก็ต้องฟาร์มเองบ้างอะไรบ้าง เพราะบางทีไม่มีปาร์ตี้ครับ ผมเข้าใจบางคนไม่ได้มีตี้ประจำ บางคนมาเล่นคนเดียวอยากเล่น Priest แต่ว่าเฮ้ยน้อยใจเพราะว่าตัวเองฟาร์มช้านะครับ ก็เล่นเป็นสายตีเร็วแบบนี้นะฮะ อ่ะ และที่ถามว่า เอ้ยทำไมถึงทำไมมันถึงตีเร็วล่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูที่ของนิดนึงนะครับผม ของที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องลอกผมเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าของที่ผมใส่เนี่ยก็ไม่ได้เป็น the best นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ผมเคลียร์วัวตัวนี้ก่อนนะฮะ เคลียร์วัวตัวนี้ก่อนนะ มันไล่ผมมาหลายทีละ นะครับ ก็ของที่ผมใส่เนี่ยไม่ได้เป็นของที่ดีที่สุดในสายนี้ละกันนะครับผมต้องบอกงี้นะฮะ แต่ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะทำตามได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ คาถานะครับ คาถาอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นคาถาห้าสิบก็ใส่ห้าสิบ คาถาหกสิบก็ใส่หกสิบ แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะเน้นเป็นการ์ดบิ๊กฟุตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการโจมตีปกติเนี่ยมันก็เป็นไร้ธาตุอยู่แล้ว มันก็แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเราจะชนแก้วก็ได้ครับ เราจะชนแก้ว ชนแก้วก็เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะ บิ๊กฟุตไปเลย สามใบนะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Talisman นะครับ Talisman ตัวนี้เป็น Talisman Level ยี่สิบห้า ครับ เป็น Talisman Attack Speed นั่นเองนะครับผม อ่า ก็หาง่ายครับ มีขาย เพราะว่าทุกคนก็ drop มาเป็นดันเริ่มต้นที่ทุกคนหามาได้นั่นเองนะครับผม อ่า นะ หรือจะซื้อเอาก็ได้ถ้าเกิดใครย่อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ อ่า Attack Speed การ์ดเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลยนะครับ ถ้าอยากให้แรงนะครับ คุณก็ไปใส่พวกการ์ดซีรอมได้นะครับ อ่า การ์ดซีรอมจะช่วยได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดฟาร์มวัวอย่างเมื่อกี้ก็อาจจะใส่การ์ดเงือกก็โอเค เราจะได้ไม่ติด stun แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องได้ยาวๆนะครับ อ่า แล้วก็ ประดับเนี่ยผมจะใส่เป็นประดับโฮฟอ่าของ Stroop นั่นเองนะครับ ประดับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม M Attack กับ M Damage Bonus นะครับ ซึ่งก็เสริมความแรงตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมอ่าการ์ดก็เหมือนเดิมครับ เหตุผลเดียวกันก็ซีรอมก็ได้เพิ่ม damage หรือจะการ์ดเงือกก็ได้ถ้าเราฟาร์ม monster ที่มันตีติด stun นะครับผมห้ามใส่ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็ให้ M Attack เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างคือสีเขียวเนี่ยมันจะเพิ่ม Haste ซึ่งสายเนี้ยเราไม่ต้องการ Haste เลย เราต้องการแค่ตีเร็วๆ ตีเร็วๆ แล้วก็มี Holy Light กับ Signum มาแทรกบ้าง เพราะว่าบางจังหวะไอ้ Holy Light Signum เนี่ยมันก็ช่วยให้เราปิดมอนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วมันเป็น skill ที่ไม่ไล่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องใส่นะครับ ใส่นี้ไปเลย หรือถ้าใครยังไม่ หกสิบ ก็ใส่เป็นช้างครับ ช้างก็ได้นะครับ ช้างเนี่ยเพิ่ม M Pen กับ M Bonus นะครับผมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเกิน หกสิบ แล้วผมก็เชียร์ตัวแหวนสตรูปนะครับผมอ่าก็ใส่สองข้างไปเลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็ การ์ดเกิร์ดอะไรเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนที่เล่น Priest คาทาโร่แล้วออฟอินได้จะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะตีแรงนะครับ ถ้าเกิดใครอัพอินมานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ อุปกรณ์เครื่องประดับต่างๆนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใส่เมอร์ฟี่นะครับเมอร์ฟี่เนี่ยคือใส่ได้แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการฟาร์มเลยนะครับ นอกเสียจากว่าคุณแบบเอ้ยโดนลุมจนตายแล้วเลือดเด้งกลับมาทีนึงอะไรเงี้ย แต่ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วกัน เออ เพราะแบบเลือดเด้งกลับมาแล้วยังไงต่อแล้วแบบ แล้วเราจะยืนได้ต่อเหรอ เพราะว่ามันอาจจะตายก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิก็ได้ใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นเสื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้ดีๆเลยนะครับ อาจจะเล่นเป็นของฟ้าผสมกันก็ได้ครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของฟ้าใช่ไหมครับ เวลาเราฆ่ามอนตัวหนึ่งเนี่ย damage เราก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น stack ได้ ห้า ครั้งด้วยนะครับ ยิ่งเป็นของฟ้าเลเวลสูงๆ เปอร์เซ็นต์ที่ได้โบนัสตรงนี้ก็ยิ่งเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเล่นเป็นของฟ้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมแบบ ไม่เอาของฟ้าผมอยากเล่นของขาวล้วนก็ได้เหมือนกัน ของขาวเนี่ยเราก็เล่นเป็นเซตสี่สิบครับ เพราะว่าเวลาที่เราตีมอนจนเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำ damage ต่อมอนพวกนั้นเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกเอาครับว่าจะเล่นสีฟ้าหรือสีขาวนั่นเองนะครับ ตรงพวกเสื้อเนี่ยแค่ใส่ สาม ชิ้นปุ๊บเนี่ยคุณก็ได้ damage แรงขึ้นแล้ว หรือคุณจะใส่ ตรงนี้ก็ได้นะครับคาทาโร่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมให้มันได้ combo ห้าเอ้ย combo หกได้ไหม combo หกได้ไหมเนี่ยอาจจะได้นะครับ แต่ว่ามันอาจต้องเปลี่ยนประดับอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ก็ต้องลองดูสักจริงๆผมว่าสักเอาเสื้อผ้าคลุมรองเท้าสี่สิบอะแค่นี้ก็น่าจะโหดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบเหมาะสำหรับเก็บเลเวลแบบมอนทั่วๆไป คือเราใช้ได้หมดเลยนะอ่ามอนที่มันเป็นมอนธรรมดามอนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยของผมก็ M Attack เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้สูงมากกลางๆ ไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมก็สามารถฟาร์มวัวได้แบบสบายๆแบบนี้นะครับ อืม อาจจะไม่ได้เร็วเท่านักธนูนะ เออ แต่ว่าเราก็ดันได้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้นะครับผมก็เหมาะสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยเราไม่มีตี้ฟาร์มว่ะ แล้วแบบพอเราจะไปตี้กับคนอื่น แม่งก็ไม่รับพระอีก เพราะแบบพระแม่งฟาร์มช้า ฟาร์มตัวพวกนี้ช้านะครับผมก็ลองใช้วิธีนี้ดูเผื่อจะช่วยได้บ้างนะครับผมในการเก็บเลเวลมอนทั่วไปเนาะ เพราะเข้าใจว่าบางทีเราก็เฮ้ยไม่ได้อยากได้การ์ดมอนผีมอน undead ที่มันแบบเพิ่มตีขนาดเพิ่มอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับเราเลยนะครับ เราก็อยากได้การ์ดวัว เราก็อยากได้การ์ดเงือก เราก็อยากได้บิ๊กฟุตอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออ เราอยากได้การ์ดกอบบินอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีสายแบบนี้ไว้ตีนะครับผม อ่ะ แต่สายนี้เนี่ยก็ลอง test damage ตัวเองดูก่อนนะครับ ถ้า damage ตัวเองไม่ถึงเนี่ย อาจจะฟาร์มมอนขนาดใหญ่ลำบากนะครับ เออ อาจจะฟาร์มมอนขนาดใหญ่ลำบากนะครับ โอเคนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ อ่ะ เหลืออีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปคืออาวุธเงานะครับ จริงๆอาวุธเงาของผมเนี่ยมันยังเลเวลสามอยู่นะครับ อ่า ยังไม่ได้อัพมากกว่านี้ ก็เลยอัพทุกอย่างที่เลเวลสามจะอัพได้เต็มหมดแล้วนะครับ เนี่ย M bonus M pen อะไรอัพหมดเต็มครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองอัพเลเวลสี่ก่อนนะครับ ถึงจะอัพเพิ่มตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับอาวุธเงาก็ไม่มีอะไรนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากใช้ตัวช่วยก็มีสัตว์เลี้ยงครับคอยช่วยได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระสายตีไวแล้วก็สายเก็บเวลคนเดียวได้นะครับ หรือจริงๆจะเอาไปเวลกับเพื่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนไปเวลในจุดที่แบบไม่ใช่มอน undead นะครับผม โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นสาระหรือเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เล่น Priest อยู่นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ